Wave Non Alcohol ในถนนข้าวเหนียวนะครับ ก็มีคนมาเต็มเลยครับ หัวถนนท้ายถนนเนี่ยห้าหมื่นคนนะครับ หลังจากนั้นก็นัดหมายกันอ่าก็หัวถนนยกตัวขึ้นยกมือขึ้น แล้วก็เป็นคลื่นอย่างที่เห็นเล่นเวฟกันนี่นะครับ
สวยนะ
ห้าหมื่นคนน่ะ
ออกกำลังไปในตัว
เออมีมีแอบแอบสาดน้ำสาดน้ำด้วยเออ
<laughs>
โอ้โหเยอะมากเลยนะ
เยอะฮะดูแล้วดูสวยนะครับ
คนห้าหมื่นคนเนี่ยไปอยู่รวมกันเนี่ยมีโป้งมีแป้งอะไรด้วย เขาบอกว่ายาวเกือบเกือบ
เออ เกือบกิโลอ่ะ
เกือบกิโล
แปดร้อยเมตร
โอ้
แต่ถ้าว่าตามจริงเนี่ยคงเป็นโลเป็นกิโลเหมือนกันผู้สื่อข่าวรายงานมาบอกว่าเลยถนนลงไปอีกอ่ะ
อืมครับ
ใช่ไหมฮะ
ก็บันทึกไว้นะครับว่านี่เป็นกิจกรรมอะไร Human Wave คลื่นมนุษย์ที่ มีคนมาเยอะ ห้าหมื่น คนนะครับ เป็นสถิติโลกไหม
อืม เป็นสถิติโลกครับ
เป็นสถิติโลกนะ
ครั้งนี้แล้วก็ขอนแก่นก็ทำไว้เหมือนกัน
โห แล้วนี่กล้องภาพมุมสูงนะครับ
ผมดูเมื่อสักครู่นี้คุณกวีพันธ์ผมเชื่อว่าคงจะมีบางคนนะทำโทรศัพท์หล่นเพราะ
เออ ทำไมอ่ะ
คือกำลังถ่ายอยู่ไงแล้วพอจังหวะตัวเองยกพอดีสะบัดขึ้นไปอย่างเงี้ย
เหรอ
<laughs> เออ
โอ้คนเยอะจริง
เยอะมากฮะและจะเป็นกิจกรรมหลักแล้วแน่นอนนะครับจากนี้ไปของถนนข้าวเหนียว
ๆนะ ครับ
สงกรานต์ทุกปีจะมีกิจกรรมนี้แล้วผมเชื่อว่าถ้าประชาสัมพันธ์ดีๆมันจะเป็นอีเวนท์ที่ทั่วโลกรู้จักเลยนะ
เขาก็แทรกกุศโลบายไว้หน่อยหนึ่ง
ครับ
ว่ามารวมตัวกันห้าหมื่นคนเนี่ยตอนที่รวมตัวกันก็อย่า
อย่าถือแอลกอฮอล์เข้ามา
เอออย่าไปถือขวดเหล้าในตรงนี้นะอย่ามาขายเหล้ากันตรงนี้นะเออ
ครับ เอาละพูดถึงเรื่องของการขายเหล้าในเทศกาลสงกรานต์นะครับเมื่อวานเขาออกมาย้ำกันอีกครั้งหนึ่งมาเตือนมาส่งสัญญาณเรียบร้อยแล้วนะครับ